เลิกเสพดราม่าแล้วหันมาสร้างคุณค่าให้ชีวิตกันดีกว่าไหมคะ คนโดยส่วนใหญ่นะ ชอบข่าวประเภทดราม่าชกตีกัน ข่าวด่าทอกัน ข่าวที่ทะเลาะกัน ข่าวอาชญากรรมต่างๆ ทำไมคนชอบเสพข่าวลบๆล่ะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าคนรู้สึกอ่อนแอไงคะ คนบางคนนะคะ เมื่อไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้ว รู้สึกว่าตัวเอง มันไม่มีอะไรให้น่าภูมิใจเลยอะ เพราะงั้น หนทางเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าเหนือกว่าคนอื่นๆได้ นั่นคือการมี self-esteem ที่เป็นแบบปลอมๆ และเขาก็มีการเสพแต่ข่าวปลอมๆ ลบๆ พอเขามีการเสพข่าวแย่ๆ
นั่นแหละ
เขาก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ยังมีคนที่แย่กว่าเราอีกนี่ ปลอบใจตัวเอง วิจารณ์คนนั้นคนนี้ วิจารณ์ให้เขารู้สึกแย่ นั่นเป็นเพราะว่า เขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนดีขึ้นมาทันทีเลยอะเราหันมาเลิกเสพข่าวแย่ๆ แล้วมาสร้างคุณภาพชีวิตที่มันดีๆ ให้กับตัวเองดีกว่าคนเรานะคะ
ชีวิตของนะคะ
มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนที่เราคบ หนังสือที่เราอ่าน สังคมที่เราสัมผัสอยู่ อาหารที่เราทาน สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว หันมาดูแลใจตัวเอง มาพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะให้มีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะไม่มีการเสพข่าวที่ลบๆ หากเราเสพข่าวลบๆนั้นไปเรื่อยๆ ตัวตนของเราในอนาคตต่อไป มันจะกลายเป็นคนแบบนั้น Wellbit for Life แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้วนะคะ